สวัสดีแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ ไม่ได้เจอกันนาน ด้วยความคิดถึง <laughs> สาเหตุที่ไม่เจอก็เพราะว่า ผมล้มนะครับ แล้วก็แล้วยังเจ็บอยู่ ยังเดินไม่ได้ ปีที่แล้วนี่ ดวงไม่ดี ดวงซวย ล้มสามรอบ รอบ รอบที่หนึ่ง รอบที่สองไม่ ไม่เป็นไร ล้มแล้ว สองวัน สามวันก็หาย ก็กลับมาเดินได้อย่างเก่า อยู่มาไม่นานก็ ต้นมะพร้าวล้มใส่บ้าน <laughs> บ้านพังไปอีก ซ่อมบ้านอีก ฝ่าจะเสร็จ ซ่อมบ้านยังไม่เสร็จหรอก ผมก็ล้ม ล้มด้านหลังเนี่ย ที่เห็นตรง ที่มีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ เห็นไหม เห็นมอเตอร์ไซค์ไหม เนี่ย จอดอยู่เนี่ย ล้มแรงมาก เข่ากระแทกลงไปที่พื้นแบบ ซีกเนี่ย ทั้งซีกอะ ฟาดลงไป ฟาดลงไปกับพื้นแบบแรงสุดเลย ผมก็นอนนิ่งอยู่พักแล้วก็ค่อยๆพยุงตัวขึ้นมา แล้วก็ ขามันชาหมด แล้วเจ็บ ผมก็เอามือเนี่ย กระทัดกระทัดไป เอามือทัดไป เข้าห้อง ขึ้นเตียง ขึ้นเตียงนอน เจ็บระบมไปตั้งแต่ หัวเข่าเนี่ยบวมไปยันโคนขาบวมใหญ่มาก แล้วก็ เจ็บซีกนี้ไปทั้งซีก แทบจะกระดุกกระดิกไม่ได้อะ พลิกตัวแต่ละทีนี่โอ้โห เจ็บปวดมาก แล้วพอเช้ามา เช้ามาก็ ถ่ายออกมาเป็นสีดำ น่าจะมี คือที่ผมดูมันน่าจะมี เลือดออก ในช่องท้อง แล้วก็ ท่อน้ำเหลืองอาจจะขาดบวมมาก ตั้งแต่วันที่ ยี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกา มาถึงตอนนี้ก็สองเดือน สองเดือนได้ละ สองเดือนฝ่าละ พฤศจิกา ธันวา เอมกรา ประมาณสองเดือน เจ็บมาก จะ ทำอะไรจะถ่ายจะลุกขึ้นนั่งแล้วจะฉี่จะอะไรโอ้โหเจ็บระบมไปหมด ก็มือ กดดูคำดูว่า มันจะหักมั้งไหมหรือมันจะอะไรมั้งไหมก็มันก็ไม่มี <coughs> แต่ว่า จากแรงที่มันกระแทกลงไปอย่างแรง แล้วขาเรา ข้างนี้มันทั้งเหล็กทั้งรอยผ่าที่หัวเข่า สารพัด นอนอยู่แต่ในห้องไม่ได้ไปไหน มีอะไรก็เรียกหลานใช้หลานมีหลานชายอยู่ก็ อยู่มั่งไม่อยู่มั่งก็ต้องคอยเวลาได้ยินเสียงมันเราก็เรียกทีนึง พี่ปองก็เวียนไปเวียนมา เอากับข้าวมาให้มั่งเอา น้ำมันมาให้มั่ง เอา ไม้ค้ำ หรือแม้กระทั่งรถเข็นเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้ผมนั่งรถเข็นอยู่นะเนี่ยรถเข็น นั่งรถเข็นอยู่ รถเข็นนี้พี่ปองก็มาให้ ผมก็พยายามตอนนี้ก็พยายามยันยันได้มั่งแล้ว แต่ว่าคือรอยบวมไม่มีแล้วตอนนี้ <coughs> แต่ว่าหัวเข่ามันติด เรายังง้างไม่ออกผมก็พยายามจับ จับปลายเท้าแล้วก็กด กดกดกดพยายามง้างทุกเช้า นวดเอ็นนวดอะไรให้มัน ให้มันยืด คือทำกายภาพบำบัดเองอะ ก็ มีแฟนคลับหลายคน ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับที่ ดูแลช่วยเหลือผม ยังมีคนที่ ที่ยังรักผมอยู่ก็มี ผมเชื่ออย่างนั้นนะ เพราะว่าพอผมบอกปุ๊บเพราะว่าผมเจ็บปุ๊บ เขาก็ส่งเงินส่งอะไรมาช่วยเหลือผมก็พอได้ประทัง ชีพซื้ออาหารซื้ออะไรเพราะเราทำอะไรไม่ได้ ปกติรายได้ประจำเราก็ไม่มีอยู่แล้ว ทำคลิปก็ ผมไม่ได้ทำทีจน เพราะว่าคลิปเนี่ยมันจะต้องทำเยอะๆจนคนดูพอรายได้พอเขาถึงจะส่งให้เราตามกำหนด ถ้าไม่รายได้ยังไม่พอเขาก็ไม่ส่งเขาก็กักเอาไว้ แล้วเราไม่ได้ไปสนใจตรงในรายได้ตรงนี้ สนใจว่าทำคลิปเพื่อ บอกเล่าพูดคุยกับแฟนคลับให้ เรื่องนู้นเรื่องนี้อะไร เป็นบทเรียนเป็น อุทาหรณ์สอนใจกันเอาไปใช้ชีวิตก็คือ ใช้ประสบการณ์ทั้งชีวิตที่ผ่านมานั่นแหละ เล่าสู่กันฟัง แล้วก็มีแฟนคลับหลายคนก็ติดตามอยู่ติดตามดูอยู่ ทั้งทั้ง บ้านเราทั้ง ต่างประเทศก็มีมีติดติดตามผมอยู่ก็มี ตอนนี้เริ่ม ยันตัวได้บ้างเริ่ม แตะพื้นได้บ้างแล้วล่ะ คิดว่าน่าจะกลับมาได้ กลับมาไม่ได้ก็ <laughs> ต้องนั่งรถตลอดชีวิตมันก็ไม่ไหวนะ การต่อสู้ชีวิตเนี่ยมันก็ต้องสู้กันไป เที่ยวนี้ก็เหมือนกับแทบจะเหมือนกับโกงความตายอีกครั้งอ่ะ เจ็บปวดมาก บอกไม่ถูกอ่ะ แทบจะนอนร้องไห้เลย แต่ก็ไม่รู้จะร้องไปทำไม ร้องไปมันก็ไม่หายปวด <laughs> แฟนคลับหลายคนก็อวยพรทุกวันทุกวัน บอกให้ หายไวๆ ก็ผมก็อยากหายนะ อยากหายไวๆ แต่ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะหายได้วันไหน <laughs> ก็ได้ละทำคลิปมาเล่าให้ฟัง ให้หายคิดถึง เพราะว่าไม่ได้เจอกันนาน <laughs> แย่เลยครับผมอะตอนเนี้ย ใครจะอวยพรกันขนาดไหนก็มันก็ช่วยได้ในด้านกำลังใจนะ แต่ช่วยในเรื่องอาการก็คงช่วยไม่ได้หรอกก็เราต้องรักษาดูแลบีบนวดกายภาพบำบัดของเราไปเรื่อยเรื่อยไปทุกวัน จนฟ้าเราจะกลับมาได้อีก ใครที่ มีกำลังพอมี <laughs> ปัจจัยมีอะไรที่พอจะช่วยกันสนับสนุน ก็ถ้าจะช่วยก็ยินดีนะครับเพราะว่าผมแย่ <laughs> ไม่เป็นไรเราคนละนิดละหน่อยรวมๆกันมันก็เยอะได้นะ <laughs> เอาไปใช้ในชีวิตตอนนี้มันยังทำอะไรไม่ได้ <coughs> คิดอะไรไว้หลายๆอย่างก็ไม่ได้ทำเพราะว่า เราลุก จากที่ไม่ได้ไปไม่ได้สะดวกก็เลยไม่ได้ทำวันนี้ผมก็เข็นรถออกมา นั่งพูดนั่งคุยกับแฟนคลับทุกคนขอให้ แต่นี้เริ่มดีขึ้นมาบ้างแล้วไง โกนหนวดโกนเคราไปเยอะ <laughs> ที่คางนี่ก็ยาวจนเป็นตะแปะเลย <laughs> ถ้าใครเห็นรูปที่ผมส่งกันนั่งรถให้ดู หนวดงอกขาวโพลนเลย <laughs> ก็ด้วยความคิดถึงนะครับ ทักทายกันมามั่งเรายัง จะต้อง พูดคุยกันอีก หลายเรื่อง ผมยังไม่หยุดทำหรอกคลิปละเพราะว่า ยังมีเรื่องราวอีกเยอะแยะที่จะเล่าให้ฟัง ไว้เป็นบทเรียนไว้เป็นอุทาหรณ์คนที่สนใจเรื่องราวอยากจะฟังก็ เขาก็ติดตามฟังใครไม่ฟังก็ไม่เป็นไร <laughs> ครับสำหรับวันนี้ก็เนี่ย มาเล่าให้ฟัง เรื่องการเจ็บป่วย ว่ามันเป็นอย่างนี้ แล้วก็แย่อยู่ เงินทองไม่มีใช้ <laughs> หวยก็ไม่ถูกเพราะว่าไม่ได้ซื้อ <laughs> ไม่มีเงินซื้อปกติผมก็ไม่ค่อยซื้ออยู่แล้วปีนึงจะซื้อสักครั้งสองครั้งไม่ได้ซื้อหรอก แฟนคลับหลายคนก็มาขอ ให้ผมบอกเลขบ้างบอกทีไรก็โดนกินทุกที <laughs> เออ ก็ ขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับบอกกล่าวกัน ถึงสภาพความเป็นอยู่ความเจ็บป่วยที่เป็นอยู่นะครับ ใครที่ ยังมีชีวิตอยู่เป็นปกติ ก็พยายามระมัดระวังนะครับ อย่าประมาทเพราะว่า อุบัติเหตุนั้น แป๊บเดียวเราไม่ทันได้ตั้งตัว ก็ถึงได้เรียกอุบัติเหตุคือมันอุบัติขึ้นมาปัจจุบันทันด่วน <laughs> ใครก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขทันเพราะเราไม่รู้ล่วงหน้านะครับก็ อยากจะฝากไว้ให้ ระวังตัว ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ผมเองก็จะพยายามให้แข็งแรงไวๆ เพื่อที่จะได้กลับมานั่งพูดนั่งคุยกับ แฟนคลับอีกนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ